บิววราภรณ์กับล่าสุดนี้นะคะ ควงหนุ่มนินธนิน ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งน่ารักเกินไปแล้ว เข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปเรียบร้อยค่ะ คู่รักยูทูบเบอร์คนดังถ่ายพรีเวดดิ้ง3เซต3สไตล์เรียบง่ายแต่หวานละมุนสุดๆ หลังจากที่นินธนินทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอบิววราภรณ์ปิยนันทสมดี แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลที่แสนโรแมนติกค่ะ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทั้งคู่ก็ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันนะคะ โดยทางด้านของเจ้าสาวอย่างบิววราภรณ์โพสต์ภาพหวานๆตามสไตล์ทั้งคู่ ถ่ายภาพเป็นแบบพรีเวดดิ้ง3เซต3สไตล์ วันนี้เราเก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ เซตที่ 1 เป็นภาพของสาวบิวที่มาในลุคสบายนะคะ สวมชุดเดรสลูกไม้ สวมด้วยเวลยาวประมาณประดับด้วยดอกไม้ ใบหน้าตกแต่งด้วย glitter สวมรองเท้าบูทยาว ลุคนี้ทำให้ความรู้สึกเป็นเจ้าสาวที่เรียบง่าย สบายตาสุดๆไปเลยค่ะ เซตที่2นะคะ เป็นภาพเซตที่เผยภาพถ่ายในสวนสาธารณะของหมู่บ้าน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่มาออกกำลังกาย มาถ่ายงาน ถ่ายวิดีโอ เดินเล่น พากล้วยหอมและคูณมาวิ่ง บางทีก็มานั่งชิลๆ เป็นพื้นที่แห่งความทรงจำ ซึ่งเราก็เก็บภาพมาฝากกันด้วย และในเซตที่ 3 ค่ะ ถ่ายแบบพรีเวดดิ้งที่บ้าน เป็นบ้านเจ้าสาวที่เผยให้เห็น สาวบิวได้เผยความเป็นบิวและธนินมากที่สุด ความเป็นธรรมชาติ ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตประจำวัน จึงออกมาเป็นภาพเซตที่ดูกี่ทีก็มีความสุขและก็อบอุ่นมากๆค่ะ เพิ่มกับความสองแสบอย่างกล้วยหอมและแรคคูนเข้าไปทำให้ชีวิตทั้งคู่มีสีสันเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ